เคยได้ยินที่ผู้ใหญ่เขาบอกกันไหมครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพ่อแม่ เพื่อน หรือคนรู้จักของเรา ที่มักจะบอกกับเราเสมอ ว่าความรักนั้นกินไม่ได้ ประสบการณ์ขนหัวลุกที่ผมจะเล่า ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ที่ไม่อาจจะอยู่ด้วยกันได้ โดยผมได้จุดธูปขออนุญาตทันและมะปราง เพื่อนของผมแล้ว ว่าผมจะขอนำเรื่องของทั้งสองคน ที่ผมเองก็ได้มีส่วนร่วมอยู่ในเหตุการณ์ต่างๆมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์ และให้ข้อคิดเกี่ยวกับความรัก ที่ใครหลายๆคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่ และขออโหสิกรรมเอาไว้ก่อนที่จะเอ่ยเล่าในครั้งนี้ด้วย เรื่องราวของทันและมะปราง เพื่อนของผมทั้งสองคนนั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานหลายปีแล้ว แต่ยังไม่ถึง10 ปีนะครับ วันก่อนผมมีโอกาสได้ไปเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนในคณะ ก็เลยนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ และอยากจะนำมาเล่าให้ฟัง คงต้องย้อนกลับไปในสมัยที่ยังเรียนมหาวิทยาลัยกันอยู่ ผม ทัน และโบ๊ท เป็นเพื่อนที่อยู่กลุ่มเดียวกันมาตั้งแต่เปิดเทอม เพราะพวกเราถูกจับกลุ่มให้อยู่ด้วยกันในตอนรับน้อง จึงทำให้สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้น และในช่วงที่ทำกิจกรรมรับน้อง ทันก็ได้เจอกับมะปรางที่เป็นสาวสวยประจำสาขา และได้ตำแหน่งที่2รองลงมาจากแอนที่เป็นดาวประจำคณะ ถ้าพูดถึงความสวยแล้ว ผมเองก็ต้องบอกเลยว่ามะปรางนั้นสวยกว่าแอนมาก แต่ด้วยความสามารถของแอนที่ดูจะโดดเด่นกว่ามะปราง เลยทำให้แอนได้ตำแหน่งนั้นไป ทันรู้สึกชอบมะปรางทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น ทันเลยขอให้ผมกับโบ๊ทช่วยมันจีบมะปราง และพอปิดเทอมแรกไปและเปิดเทอม2ของปีหนึ่ง ทั้งสองคนก็เป็นแฟนกันครับ ทันเองมันไม่ใช่คนหล่ออะไรมาก แต่ก็ถือว่าหน้าตาดี อีกอย่างครอบครัวก็มีฐานะ และนั่นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มะปรางยอมคบกับทัน ในทีแรกผมก็คิดแบบนั้นครับ จนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น มันทำให้ผมเชื่อแล้วว่า ทั้งสองคนนั้นรักในตัวตนของกันและกันจริง หลังจากที่เปิดเทอม2มาได้ไม่นาน ทั้งสาขาก็รู้ว่าทันและมะปรางเป็นแฟนกัน หลายคนก็มองว่าเหมาะสม แต่อีกหลายคนก็มักจะมองว่ามะปรางคบกับทันเพราะว่าทันรวย ทำไมหลายคนถึงคิดแบบนั้นน่ะแหละครับ ก็เพราะว่าความจริงมะปรางนั้นมีแฟนอยู่แล้วและเพิ่งจะเลิกกัน หลังจากนั้นไม่ถึงเดือนก็มาคบกับทัน เลยทำให้เป็นเรื่องเมาส์ของคนชอบนินทาได้ทุกวัน นานวันเข้าเรื่องก็เข้าหูของทันและมะปราง ทั้งสองคนไม่ค่อยจะพอใจนัก แต่ก็จับมือใครดมไม่ได้ว่าใครเป็นคนเริ่มปล่อยข่าวลอยๆแบบนั้น อีกอย่างสังคมของมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่ใครคิด มีทั้งการกลั่นแกล้งกันอย่างที่เราคาดไม่ถึง ซึ่งนำพาไปสู่ความเดือดร้อนที่เราไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้เลย แอนที่เป็นดาวคณะมีนิสัยร้ายกว่าที่พวกเราคิด ทั้งๆที่มะปรางและแอนเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน แต่มะปรางก็ถูกแอนกลั่นแกล้งจนไม่สามารถอยู่ร่วมกลุ่มต่อไปได้ มะปรางจึงจำเป็นต้องย้ายมาอยู่กลุ่มเดียวกับพวกผม ด้วยคำขอของทัน พวกผมเองก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ติดตรงที่ว่ามะปรางที่เป็นสาวสวยคนเดียวในกลุ่มนั้น จะโดนมองไม่ดีหรือเปล่า และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่พวกเราก็ต้องอดทน หลายครั้งที่มะปรางได้ยินเพื่อนผู้หญิงในสาขาเดียวกันพูดให้ร้าย ว่าเธอคงจะได้กับพวกผมในกลุ่มหมดแล้วพวกผมถึงดูแลเธอดีอย่างนั้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วพวกเราเป็นเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น แต่เรื่องนั้นมันไม่ได้จบลงง่ายๆ เมื่อพวกเราเริ่มสนิทกัน ทันก็เริ่มจะระแวงผมและโบ๊ทขึ้นมา ซึ่งมีอยู่หลายครั้งที่มะปรางไปไหนมาไหนกับผมและโบ๊ท2 ต่อ 2โดยที่ทันไม่รู้ ผมเองต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าตัวผมก็มีแฟนอยู่แล้ว ส่วนโบ๊ทก็เพิ่งจะออกมายอมรับกับผมและเพื่อนๆทุกคนในตอนที่เรียนจบ ว่ามันชอบผู้ชายมาตลอด ซึ่งเวลา4 ปีที่รู้จักกัน โบ๊ทก็มีคบผู้หญิงให้เห็นบ้าง แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด ทันก็เลยระแวงอยู่บ้างเหมือนกัน และปัญหานี้ ทำให้ทันและมะปรางเริ่มทะเลาะกันหนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะถึงจะเคลียร์เรื่องการเข้าใจผิดของผมกับโบ๊ทไปได้ แต่ก็จะมีผู้ชายเข้ามาเกาะแกะมะปรางอยู่เรื่อยๆ ทันที่ดูจะรักและหวงมะปรางมากก็ออกอาการหึงหวงอย่างชัดเจน จนถึงขั้นซื้อแหวนเพชรเพื่อมาขอมั่นมะปรางเอาไว้ก่อน แล้วมันก็ป่าวประกาศไปทั่วคณะ ว่ามั่นกับมะปรางแล้ว ผู้ชายคนไหนก็ห้ามมายุ่ง การกระทำของมันเริ่มทำให้ผมและคนอื่นๆรู้สึกว่าสิ่งที่มันทำลงไป ไม่ใช่ความรักที่มีต่อมะปรางแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งที่มะปรางมาเรียนพร้อมกับรอยช้ำที่แขน ซึ่งพวกผมเห็นตอนที่มะปรางถอดเสื้อคลุมออกในช่วงพักเที่ยงที่นั่งกินข้าวด้วยกัน ปราง แขนไปโดนอะไรมาเหรอวะ มะปรางหันไปมองทันก่อนจะส่ายหน้าไปมา ผมกับโบ๊ทเองก็หันมองหน้ากัน และคิดเหมือนกันว่าทันน่าจะเป็นคนทำหลังจากที่กินข้าวเสร็จและรอมะปรางเข้าห้องน้ำ ผมกับโบ๊ทจึงถือโอกาสนั้นถามทันออกไปตรงๆมึงทำร้ายมะปรางเหรอวะ น้ำเสียงของโบ๊ทฟังดูจริงจังกว่าทุกครั้ง ทันมองพวกผมสองคนด้วยอาการไม่พอใจ กูถามมึงก็ตอบดิ โบ๊ทถามย้ำกับทันอีกครั้ง คราวนี้มันเข้าไปกระชากคอเสื้อทันด้วย ผมเลยรีบเข้าไปห้าม เอ้ยเฮ้ยไอ้โบ๊ท มึงใจเย็นๆรอมันตอบก่อน ว่าไงไอ้ทัน มึงทำร้ายปรางหรือเปล่า มึงคิดว่ากูจะทำร้ายคนที่กูรักได้ลงเหรอวะ พวกมึงเป็นเพื่อนกูนะเว้ย ทำไมคิดกันแบบนั้นวะ ไม่ทันที่พวกเราจะได้คุยอะไรกันต่อ มะปรางก็เดินออกมาจากห้องน้ำพอดี ก่อนที่ทันจะพามะปรางกลับไป ผมกับโบ๊ทก็ได้แต่มองทั้งสองคนที่ค่อยๆเดินห่างออกไปเรื่อยๆในตอนนั้น ความรู้สึกหรือลางสังหรณ์ของผม มันบอกว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอน วันต่อมาทันก็มาเรียนตามปกติ แต่วันนี้มะปรางไม่ได้มาด้วย ทันบอกกับผมและโบ๊ทว่ามะปรางป่วยและนอนพักอยู่ที่ห้อง ผมกับโบ๊ทจึงไม่ได้ถามอะไรต่อ หลังจากเลิกคลาสเรียน ผมกับโบ๊ทก็เลยปรับความเข้าใจกับทัน ซึ่งมันก็ไม่ได้ว่าอะไร และขอโทษที่เมื่อวานมันโมโหใส่พวกผม ช่วงเย็นทันมันก็คุยโทรศัพท์กับมะปรางตลอด และบอกให้พวกผมรอ พอมันคุยเสร็จ ก็ชวนพวกผมไปกินข้าวด้วยกัน มึงจะซื้ออะไรไปฝากปรางหรือเปล่าวะ จะได้สั่งให้เลย ผมถามทันที่กำลังนั่งกินข้าวจนใกล้จะหมดจานแล้ว มันเงยหน้าขึ้นมองผมกับโบ๊ท ก่อนจะกินข้าวต่อโดยที่ไม่ตอบอะไร งั้นกูเดินไปสั่งให้ละกัน ปรางมันชอบกินอะไรวะ ข้าวผัดไก่หรือเปล่าไอ้โบ๊ท เออ น่าจะใช่แหละ งั้นกูไปสั่งเลยนะ ไม่ต้อง ยังไม่ทันที่ผมจะลุก ทันมันก็จับแขนผมไว้แน่นไม่ให้ลุกไปไหน ท่าทางของมันขึงขังจริงจังผิดปกติ ผมพยายามดึงแขนออกแต่มันก็จับแขนผมไว้แน่น จนโบ๊ทต้องมาช่วยผมดึงแขนออกจากมือของทัน มึงเป็นอะไร กูเจ็บนะเว้ย ผมอารมณ์เสียขึ้นมาทันที เพราะที่ทันจับแขนผมเมื่อครู่นั้น ทำให้เกิดรอยแดงที่แขนผม และมีอาการเจ็บขึ้นมา กูขอโทษ เดี๋ยวกูจะซื้อโจ๊กให้มะปรางเอง แฟนกู กูดูแลเองได้ ผมมองดูอาการของทันแล้วก็ยิ่งรู้สึกว่ามันไม่ปกติ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังคงโกรธมันอยู่ มันเองก็พยายามขอโทษด้วยการเลี้ยงข้าวผม หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จ ผมโบ๊ทและทัน ก็พากันเดินไปซื้อโจ๊กที่อยู่ถัดออกไปไม่ไกลนัก ระหว่างนั้นทันก็คุยโทรศัพท์กับมะปรางไปด้วย มึงว่ามันแปลกๆหรือเปล่าวะ โบ๊ทพูดขึ้น ระหว่างที่ผมกับมันเดินตามหลังทันที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับมะปราง ผมมองทันแล้วก็รู้สึกแปลกๆเหมือนที่โบ๊ทว่า ผมเลยพยักหน้าแทนคำตอบออกไป โบ๊ทไม่ได้พูดอะไรต่อ แล้วพวกเราก็เดินไปถึงหน้าร้านโจ๊ก ทันสั่งโจ๊กไป2 ถุง มันบอกกับพวกเราว่าจะซื้อไปกินเป็นเพื่อนมะปราง พวกผมก็เลยไม่ได้อะไรมาก จนถึงตอนที่ผมกับโบ๊ทเดินไปส่งมันที่รถ พรุ่งนี้กูอาจจะไม่มานะ ถ้ามะปรางป่วย กูอยากอยู่ดูแลมะปราง ผมกับโบ๊ทได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาทันที เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้ทันขาดเรียนบ่อยเกินไป จนทำให้อาจารย์หลายๆคนฝากพวกผมมาเตือนมัน มึงขาดเรียนบ่อยเกินไปแล้วนะ กูว่าโทรให้แม่เขามาดูแลเถอะ มึงจะได้มาเรียนได้ ทันยืนนิ่งไปสักพัก ก่อนจะหันมามองพวกผมที่กำลังมองมันอยู่ เอาไว้มะปรางหายดีก่อนแล้วกัน กูฝากเรื่องเรียนด้วยนะ ผมกับโบ๊ทไม่ได้พูดอะไรต่อเพราะรู้ว่ายังไงก็ห้ามมันไม่ได้ เลยได้แต่ปล่อยๆมันไป ตามที่มันต้องการ แต่ความเป็นห่วงของผมกับโบ๊ทที่มีก็ยิ่งมีมากกว่าเดิม ทำให้ผมกับโบ๊ทตัดสินใจที่จะโทรหาพ่อของทัน ทันทีที่วางสายจากพ่อของทัน ก็ทำให้พวกเรารู้ว่า ทันไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวมาเป็นเดือนแล้ว ซึ่งมันก็น่าแปลกว่าทันเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายอยู่ในตอนนี้ เพราะมันเองก็ไม่ได้ทำงานอะไร ทำให้ความอยากรู้อยากเห็นของผมกับโบ๊ทจึงมีมากขึ้น พวกเราเลยตัดสินใจที่จะหาความจริงจากทันให้ได้ เกือบ1 อาทิตย์ที่ทันหายไปกับมะปราง ผมก็ไม่เจอมันอีกเลย จนกระทั่งช่วงเสาร์อาทิตย์ในสัปดาห์นั้น ทันก็มาหาพวกผมที่คณะ ท่าทางของมันเหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวัน ทั้งโทรมและดูผอมลงอย่างเห็นได้ชัด พวกมึงเห็นมะปรางหรือเปล่า ประโยคแรกจากปากของทันทำให้พวกผมถึงกับต้องส่ายหน้า มาถึงมึงก็ถามหาแฟนเลยนะ ไม่คิดจะทักทายพวกกูบ้างเลยหรือไง โบ๊ทพูดแซวเล่นๆออกไป ท่าทางของทันจึงเปลี่ยนเป็นจริงจังขึ้นมาทันที กูถามพวกมึงว่าเห็นมะปรางไหม ผมตอบออกไปว่าไม่เห็น และไม่ได้เจอมะปรางเลย ตั้งแต่วันที่ทันบอกพวกผมว่ามะปรางไม่สบายแล้ว จู่ๆทันก็ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาคุย และดูเหมือนว่าปลายสายจะเป็นมะปราง มันยืนคุยอยู่ไม่นาน ซึ่งใจความก็เหมือนกับว่ามันจะรู้แล้วว่ามะปรางอยู่ที่ไหน แล้วมันก็เดินออกจากใต้ตึกคณะไป โดยที่ไม่ร่ำลาพวกผมเลยสักคำ ท่าทางมันจะหลอนๆแล้วนะไอ้ทันเนี่ย เสียงเพื่อนในสาขาคนหนึ่งพูดขึ้น ซึ่งเขาก็เห็นเหตุการณ์อยู่ตลอด ผมกับโบ๊ทหันมามองหน้ากัน ความกังวลก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ พวกผมจึงตัดสินใจจะไปหาทันที่ห้องพัก เมื่อพวกเราไปถึง กว่าจะผ่านด่านของรปภ.ขึ้นมาได้ ก็อธิบายกันยืดยาวพอสมควร เพราะหอพักของมันต้องมีคีย์การ์ดเท่านั้น ถึงจะเข้าไปได้ หรือไม่ก็ต้องมาพร้อมกับคนที่พักอยู่ในหอแห่งนี้ แต่สุดท้ายพวกผมก็เข้ามาข้างในได้ ผมกับโบ๊ทมายืนอยู่ที่หน้าห้องของทัน พวกเราเคาะห้องเรียกทันอยู่นานพอสมควร ไม่นานประตูก็เปิดออก อ้าว ปราง ทันไม่อยู่ห้องเหรอ คนที่มาเปิดประตูให้ผมกับโบ๊ทก็คือมะปราง ซึ่งเธอส่ายหน้าแทนคำตอบให้พวกผม มะปรางดูสดใสดี และดูเหมือนไม่ได้ป่วยอย่างที่ทันบอกพวกผม มะปราง หายดีแล้วเหรอ โบ๊ทเอ่ยถามมะปรางที่ยืนอยู่หน้าประตูห้อง ไม่มีคำตอบใดๆจากมะปราง ซึ่งทำให้พวกผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ เฮ้ย พวกมึงมาทำอะไร เสียงทันดังขึ้น มันรีบวิ่งมาหาพวกผมที่กำลังยืนคุยอยู่กับมะปรางทันที เมื่อมาถึงที่หน้าประตู ทันก็รีบดึงลูกบิดเพื่อปิดประตูห้อง พวกมึงมาเปิดประตูห้องกูได้ยังไง ผมกับโบ๊ทมองหน้ากันงงๆก่อนที่ผมจะเป็นคนตอบออกไป ก็มะปรางเป็นคนมาเปิดให้ มึงจะตกใจอะไรนักหนาวะ ช่วงนี้มึงแปลกมากเลยนะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าวะ ผมเองที่เริ่มจะทนกับพฤติกรรมแปลกๆของทันไม่ไหว ก็พูดออกมาตรงๆทันทำหน้าตกใจมากกว่าเดิม มันไม่ได้ตอบคำถามที่ผมถาม แต่กลับบอกให้ผมกับโบ๊ทกลับออกไปก่อน มันพูดเสียงดังจนคนที่อยู่ห้องอื่นต้องเปิดประตูออกมาดู ผมกับโบ๊ทเลยจำใจต้องออกมาจากหอพัก กูว่าโทรบอกพ่อมันอีกรอบเหอะ ต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆเลย โบ๊ทบอกกับผม ทำให้ผมตัดสินใจโทรหาพ่อมันเดี๋ยวนั้นเลย แต่พ่อของทันไม่ได้รับสาย ทำให้ผมกับโบ๊ทต้องตัดใจและแยกย้ายกันกลับหอพักไปก่อน ผมกลับมาถึงที่ห้องได้ไม่นานพ่อของทันก็โทรกลับมา ผมเลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อของทันฟัง รวมถึงเรื่องวันนี้ด้วย พ่อของทันบอกกับผมว่าเขาจะรีบกลับจากต่างจังหวัด และรีบไปหาทันทันที คงต้องบอกก่อนนะครับ ว่าชีวิตของทันจริงๆแล้วก็ไม่ต่างจากละครเลยครับ เพราะพ่อแม่ของมันไม่ได้มีเวลาให้จริงๆเงินที่ให้เลยเหมือนเป็นสิ่งทดแทนต่างๆที่ทันได้รับ หลังจากที่วางสายจากพ่อของทันแล้ว ผมก็นอนเล่นพักผ่อนอยู่บนเตียงก่อนจะผล็อยหลับไป ทั้งๆที่ยังเปิดไฟอยู่ ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้ง นาฬิกาก็บอกเวลา ตีหนึ่ง กว่าแล้ว ผมเลยลุกขึ้นไปอาบน้ำ พอออกมาจากห้องน้ำ ผมก็ได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูห้อง ผมยืนมองประตูอยู่สักพัก ก่อนจะหันไปมองนาฬิกาที่หัวเตียงอีกครั้ง ก็เป็นเวลาเกือบจะ ตีสอง แล้ว ผมพยายามนึกว่าใครจะมาหาผมในตอนนี้ เลยตัดสินใจไปส่องตาแมวที่ประตูดู ก็เห็นว่าเป็นทัน ผมเปิดประตูออกไป ก็เห็นว่าทันมายืนอยู่ที่หน้าประตูจริงๆมึงมาทำอะไรดึกๆวะ แล้วขึ้นมาได้ยังไง กูขึ้นมาพร้อมกับคนอื่นน่ะ กูขอเข้าห้องมึงได้ไหม ผมพยักหน้าแทนคำตอบ ก่อนจะเปิดประตูออกกว้างเพื่อให้มันเดินเข้าห้องไป ก่อนที่ผมจะหันหน้าไปปิดประตู แต่พอผมหันกลับเข้ามาในห้องก็ไม่เจอมันอยู่แล้ว ผมรู้สึกตกใจมาก ก่อนจะพยายามเดินหามันทั่วห้องแต่ก็ไม่เห็น ผมพยายามคิดว่าสิ่งที่ผมเห็นและเจออาจจะเป็นเพราะง่วงนอน และระหว่างที่ผมกำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นั้น ก็มีสายเรียกเข้าจากพ่อของทันโทรเข้ามา ผมจึงรีบรับสาย และสิ่งที่พ่อของทันบอกกับผม ก็ทำให้ผมขาอ่อนทรุดลงไปกับพื้นทันที ทั้งทันและมะปรางได้จากพวกเราทุกคนไปแล้วครับ และเรื่องราวนั้น มันก็เริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่วันที่ผมเห็นรอยช้ำที่แขนของมะปรางเพราะมะปรางทะเลาะกับพ่อและแม่ของเธอเรื่องทัน ครอบครัวของมะปรางไม่พอใจที่มะปรางบอกว่าตัวเองนั้นมั่นหมายกับทันไว้แล้ว โดยที่ครอบครัวไม่รู้ ทำให้พ่อของมะปรางโกรธจัด และทำร้ายมะปราง มะปรางเลยคิดหนีออกจากบ้านและตามมาอยู่กับทัน แล้วสิ่งที่ทำให้ทันมีเงินใช้ก็เพราะเอาของมีค่าหลายอย่างที่ได้มาจากพ่อแม่ไปขายและนำเงินมาใช้ จนสุดท้ายทั้งสองคนก็คิดฆ่าตัวตายไปพร้อมกันด้วยการกินยาเกินขนาด แต่ทันกลับรอด นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ทันหายไปหลายวันและกลับมาเรียนในวันนั้น และวันทั้งวันที่ทันบอกว่าตัวเองคุยโทรศัพท์กับมะปราง จริงๆแล้วก็แค่คุยไปคนเดียวเพราะมะปรางจากไปตั้งแต่คืนนั้นแล้ว ทุกๆอย่างที่ทันสร้างขึ้นคือภาพหลอน และความนึกคิดที่หลอกตัวเองว่ามะปรางนั้นยังอยู่ แต่สิ่งที่ผมกับโบ๊ทเห็น ผมก็เชื่ออย่างสนิทใจ ว่ามันคือวิญญาณของมะปราง ที่ต้องการจะบอกให้ผมกับโบ๊ทรู้ และที่ผมเจอกับทันที่หน้าห้อง ก็คงเป็นจิตสุดท้ายที่ทันอาจจะนึกถึงผมขึ้นมาและแวะมาหาผม เพราะเย็นวันนั้น หลังจากแยกย้ายกัน ทันก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยการเอามีดแทงที่อกของตัวเอง ตอนที่พ่อของทันมาหาแล้วทันไม่ยอมเปิดประตูให้ ก็ทำให้ผิดสังเกต จึงได้ขอให้รปภ.นำกุญแจมาเปิดประตูออก ก็พบว่าทันนั้นนอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องแล้ว เรื่องราวทุกอย่างถูกเขียนเล่าเอาไว้ในกระดาษโดยลายมือของทันเอง ส่วนร่างของมะปรางนั้นไม่มีใครหาเจอ คงจะมีเพียงแค่ทันคนเดียวเท่านั้นที่รู้ ทางพ่อแม่ของมะปรางเองก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ที่พยายามจะขัดขวางความรักของลูกสาว ผมกับโบ๊ทเองก็เสียใจไม่ต่างกัน พวกเรารู้ดีว่าทั้งสองคนนั้นรักกัน แต่ไม่คิดว่าจะรักกันมากขนาดนี้ ไม่คิดว่าเพื่อนของผมจะยอมสละทุกอย่างเพื่อจะอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานขนาดนี้ แต่แล้วความจริงบางอย่างที่คนตายได้ซ่อนเอาไว้ ก็คือมนต์ดำคุณไสย ที่ไม่รู้ว่าทันหรือมะปรางเป็นคนทำ เพราะตอนที่ผมกับโบ๊ทและพ่อแม่ของทันเข้าไปช่วยกันเก็บของที่ห้องพัก หลังจากที่เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็เจอของคุณไสยที่เกี่ยวกับเสน่หาอยู่ใต้เตียงของทัน เรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่าไป อาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกเศร้า แต่สำหรับผมแล้ว การที่ทันปกปิดความจริงเอาไว้ แถมยังพูดคนเดียวกับใครก็ไม่รู้ และพยายามหลอกตัวเองว่ามะปรางยังอยู่ มันทั้งน่าสงสารและน่ากลัวมากครับ ส่วนผมเองที่ได้เจอกับวิญญาณของเพื่อนทั้งสอง ก็ยังจำภาพติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ ขออโหสิกรรมให้ทันและมะปรางเพื่อนของผมทั้งสองคนอีกครั้งมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ